We are never too far apart. We got a good head start reaching.
อ่าสวัสดีครับผม Mr Vray gadget And Review นะครับ แล้วก็เหล่าบรรดา Mi fans ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ผมจะมารีวิวครับ เรียกว่าเป็น gift set ของหายากครับ โครงการ Xiaomi Fan We Are Together ครับ Music Together Better Together นั่นเอง โครงการนี้นะจะเป็นการ collab ครับ ระหว่าง Mi fans ทั่วโลกครับ รวมไปถึงเหล่าบรรดาศิลปินดังๆนะทั่วโลกนะ โดยเขาจะทำเป็นเพลงครับ ชื่อว่า We Are Together นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวของ box set ที่ผมได้มาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น box set ที่เข้าขั้น Rare item เลยทีเดียว เนื่องจากว่ามีการสั่งทำแล้วก็แจกให้กับเหล่าบรรดา Mi fans ที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยไม่เยอะด้วยนะครับ กล่องหน้าตาจะประมาณนี้นะครับ โดยของในกล่องเนี่ยผมขอบอกไว้เลยว่าโคตรเจ๋งเลยนะครับ อุ้ยยังเท่ นี่ฮะ เป็นเครื่องเล่น แผ่นเสียง หรือเป็นแผ่นไวนิลนั่นเองนะครับ ปกติเนี่ยเครื่องเล่นแผ่นเสียงหรือเครื่องเล่นที่เป็นแบบไวนิลนะ มันจะอันใหญ่ใช่ไหมครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นแบบย่อส่วนนะ แต่สามารถใช้งานได้จริง ซึ่งถือว่าหาได้ยากแล้วนะครับในสมัยนี้นะ ปัจจุบันเนี่ยเราฟังสตรีมมิ่งกันอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็ภายในกล่องนะครับ หลักๆก็จะเป็นพวกนี่ครับการ์ดต่างๆนะของโครงการนะครับ แล้วก็นี่ครับแผ่นไวนิลนะที่ผมบอก นี่ เป็นแผ่นเสียงขนาดย่อส่วนนะครับ ซึ่งสามารถใช้เปิดกับเจ้าเครื่องตัวนี้ฟังเพลงได้จริงๆด้วยนะครับ เป็นคล้ายๆปกอัลบั้มนะครับ แล้วก็มีเนื้อเพลงอยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเนื้อเพลงให้นะครับ เดี๋ยวจะเปิดเพลงเป็นตัวอย่างให้ฟังนะครับ อ่ะ เรามาดูกันที่ตัวเครื่องดีกว่านะครับ ตัวเครื่องเนี่ยเรียกได้ว่าสั่งทำเป็นแบบ Exclusive ครับสำหรับ Mi fans ที่เข้าร่วมโครงการนี้เลยทีเดียวนะครับ เหมือนที่ผมบอกไปนะ ทั่วโลกทำแจกไม่เยอะครับ แล้วก็ในประเทศไทยเนี่ยมีแค่ สอง ตัวเท่านั้น มีที่ผมตัวหนึ่งแล้วก็ที่อินฟลูเอนเซอร์อีกท่านหนึ่งนั่นเองนะครับ เปิดมาปุ๊บ นี่ โอ้โหยังเท่ ก็เลยเป็นเสียงขนาดจิ๋วนะครับ แล้วก็สามารถฟังเพลงได้จริงด้วยนะ ตัวของเครื่องเล่นตัวนี้เนี่ยใช่ว่าจะย้อนยุคเพียงแค่อย่างเดียวนะ ตัวเครื่องเนี่ยมันสามารถเชื่อมต่อบลูทูธเพื่อฟังเพลงจากโทรศัพท์ได้ด้วย ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ อ่ะแล้วเดี๋ยวไปดูการใช้งานกันดีกว่า ว่าเมื่อเราใส่แผ่นเสียงไปแล้วเนี่ยเพลงออกมาเนี่ยจะมีเสียงเป็นอย่างไรไปชมกันได้เลยครับ
We are never too far apart. We got a good head start, reaching the stars. You know we got a good shot, 'cause we make a community, lifting each other up, flying so high, making it happen. Through our times and all the storms, we just keep on moving forward with every wave of love and trust. We'll keep lifting.
อ่าโอเค ถือว่าเป็นของขวัญแบบ Exclusive นะ แล้วก็ Rare item มากๆนะครับ ตัวของแผ่นมันนะ เป็นแผ่นขนาดแบบ สาม นิ้วนะครับ เบื้องต้นผม search ในเน็ตนะ ลองหาดูว่าถ้าเราอยากจะลองเปลี่ยนเพลงไปฟังของศิลปินอื่น หรืออะไรก็ตามที่ทำแผ่นลักษณะนี้ออกมาเนี่ย หายากมากๆครับ แทบไม่มีเลย ซึ่งในส่วนใหญ่เนี่ยเขาน่าจะทำเป็นแบบ Exclusive นะ ก็คืออยากที่จะมีโครงการอะไรก็ไปสั่งทำพิเศษขึ้นมานั่นเองนะครับ เท่ากับว่าเป็นของ Rare item ครับ ที่ควรเก็บรักษาเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ทางนี้ก็ต้องขอขอบคุณครับ Xiaomi Thailand รวมไปถึง Xiaomi Global ด้วยนะครับ ที่มีการจัดโครงการดีๆนะ รวมไปถึงมีการแจกพวก Box Set ต่างๆ ที่บางอันเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น Rare item เลยทีเดียว แล้วก็หายากมากๆด้วยนะครับอ่ะแต่สำหรับคลิปนี้ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
Never too far apart. We got a good head start, reaching the stars. You know we got a good shot, 'cause we make a community, lifting each other up, flying so high, making it happen.